ยวลงไวเหมือนแตนน้ำหนักแตนลง23 โลในระยะเวลา3เดือนคือโคตรว้าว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 
ว้าวว้าว
คือมันไม่รู้จะว้าวอย่างไรแตนบอกเลยว้าวจนไม่รู้จะแบบ แตนน่ะตกใจตัวเองมาก แตนไม่คิดว่าโอ้โหมันจะถูกโฉลกกับเราขนาดนี้แล้วขอโทษนะ กินอันแพงเป็นหมื่นเป็นแสนมาตั้งเท่าไหร่ หลายคนหมดกับแบรนด์ดังๆแบรนด์ต่างประเทศบูลลี่ฮะขอโทษค่ะเชิญเลยค่ะตอนนี้จะบูลลี่เชิญเลยค่ะเพราะตอนนี้แตนมีตัวช่วยต่อให้แตนกลับมาอ้วนเหมือนเดิมตอนนี้แตนผอมแล้วแตนหยุดกินแล้วนะ
อืมเอาจริง
แล้วตอนเนี้ยพอกลับมาถ่ายละคร งานละครเข้าพอผอมลงงานละครเข้า ทุกคน จากที่แตนหยุดกินตอนนี้2-3 วันต้องกินควบคุมไว้
ๆจริง
เพราะว่าการถ่ายละครนั้นเวลา on air มันขยายอีก 4-5 กิโลนะ
ใช่เพราะมันอยู่ในหน้าจอไง
อยู่ในหน้าจอขยายนะ แล้วแตนบอกเลยแตนไม่กลัว แตนตอนนี้แตนฟาดชาบูหมูกระทะกินดักเพราะว่าก่อนหน้าที่3 เดือนเราอัดอั้นมากไง
อัดอั้นจริง
3 เดือนก่อนเนี่ยเอาจริงๆถามหวานเลย ไอหวานเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะมาก
ๆจริง
แล้วจะชวนแม่ตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าแม่หมูกระทะเหอะ แม่บอกอย่าไปเดินใกล้ร้านแค่ได้กลิ่นก็อ้วนแล้ว
อืม
นะต้องบอกเลยว่าที่สุดนี่ ตัวนี้ค่ะทำให้ตั๊กแตนน้ำหนักลง23 กิโลโซยูนะฮะชากาแฟโกโก้มี3รสชาติตามไปด้วยเวกกี้ไฟโต้แก้เบื่อตัวนี้ขับถ่ายช่วยขับถ่าย ทานทดแทนการกินผักได้หลายกิโลแล้วก็ตามด้วย ผงมะพร้าวใส่ในนี้ได้เลยทีละช้อนทุกคนแต่จะให้ดูหุ่นแตน
อืม
นี่อะ เอาหันกล้องมาให้หน่อย
มา ยืนกันอีกรอบหนึ่งบางคนเพิ่งมาเนาะ
นี่กินข้าวอิ่มอิ่มฟาดไปแบบจุกๆเนี่ย เหมือนจะมีคนเหมือนจะเป็นคนมีขีโพหน่อยเพราะเพิ่งฟาดไปจุกๆแต่
เออ
ดูสิตัวแตนบางลงกว่าเดิมเยอะขนาดไหน ดูค่ะ มันเยอะมาก ตัวที่แตนบางลงเนี่ย จากก่อนหน้านี้78ตอนนี้เหลือ55นิดๆเบาๆจัดไปเลยใครที่ธาตุเบาเซ็ต10 กล่องคุณต้องมีใครที่ธาตุปกติเซ็ต20 กล่องคุณต้องมีคละรสชาติได้ ถ้าเป็นโซยูคละได้ แต่เวกกี้ไฟโต้คนละราคาแต่เอาไว้กินแก้เลี่ยนยังไงก็ต้องควบคู่เชื่อแตนเพราะเดี๋ยวกินถ้าคนกินไม่มีวินัยมันก็จะเขาเรียกมันจะได้ผลช้า
จริง
ก็จะหาว่าเอ้ยทำไมฉันกินไม่ลง
กินแล้วไม่ เออ
แตนอะบอกวิธีกินแล้วแตนบอกเลยว่าถ้าแตนพูดทุกวันอะพอดีเสียงหายหมดเจ็บคอ
ต้องมีวินัยอะเนาะ
ไหนจะใช้เสียง เดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้ที่แตนพูดอธิบายไว้
อ่ะเดี๋ยวใช่ อัดคลิปไว้ให้แล้ว
อ่ะ อัดคลิปไว้ให้แล้วลง YouTube ไว้ให้แล้ว เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดู นะฮะสำหรับใครที่สงสัยว่ากินยังไงอะไรยังไงแต่บอกเลยว่าคนธาตุเบาเซ็ต10กล่องคุณต้องมีคนธาตุปกติเซ็ต20กล่องคุณต้องมีส่วนใครที่ธาตุหนักเหมือนแตงคือคนไม่ค่อยอึไม่ค่อยขับถ่ายเดินทางบ่อยหรือระบบขับถ่ายพังท้องผูกอะไรเงี้ยฟาดไปเลย30กล่อง ไม่ลงนี่ให้เตะเลยถ้ากินอย่างนี้วินัยไม่ลงให้ถีบหน้าเลย
อืม
ไม่รู้จะพูดอย่างไรดูแตงนี่ตัวโคตรดื้อเลยอิสระดื้อไม่รู้จะดื้อขนาดไหนได้ขนาดเนี้ย
อืมโห ผิวพรรณดีดี
ผิวพรรณดีก็กินคอลลาเจนเพิ่มเนี่ย triple คอลลาเจนก็ไม่ได้ตอแหลขายอีกตัวเนี้ยแตนไม่ได้ทำเอง ไม่ได้ทำเองทุกคน แต่ของมันดี490 บาทคุณให้ดูราคา จากราคาปกติ990แต่ไม่ขายขายแค่490 บาท490 บาท
โปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
โปรหมดวันที่28นี้
ถูก
โปรหมด28นี้
ข้างหลังกล่องนี่คือ999 บาท
990ถ้าโปรหมดก็คือ990นะบอกเลยตอนนี้ถ้าใครซื้อโปรคือโปรอันนี้มันเป็นโปรวาเลนไทน์
ใช่ ใช่
คือถ้าซื้อ2กล่องคือส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วย
ถ้าซื้อ1กล่องเก็บค่าส่งต่างหาก แต่โปรเนี่ยจะหมดวันที่28วันนี้ที่เท่าไหร่แล้วอะ
วันนี้23
23เลยเหลือเวลาอีก5วัน
<laughs>
490ไม่เอาก็แล้วแต่ซื้อ2ส่งฟรี แม่เอ้ยแต่คือแบบที่สุดของที่สุดคือชากาแฟโกโก้โซยู นะฮะ